สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออสวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่ออ้วนเนาะค่ะในงวดวันที่2 มกราคม68นี่ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนะ
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะบอกสู่ฟังในคุณพ่อฝันแนวใดนอ
ฝันคือยัง ไปอยู่บ้านใดบุนี่ แต่เป็นหมู่บ้านนั่นล่ะ แต่บ่ฮู้จักบ้าน
ค่ะ
คิดก็บ่ออกว่าบ้านใด
อืม
ไปบัดนี้ ผู้ใหญ่บ้านละประกาศ ให้ไปเอาไข่ เขาแจกไข่ว่าซั่น
ค่ะ
ห่วยว่าซั่นก็เลย หมู่คนก็ไปหลาย ไปเอาเฮือนผู้ใหญ่บ้านเด้อว่าซั่น ไป ก็ไปพุ่นแล้วไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านเบี้ยวพุ่นแล้ว
อืม
ห่วยว่าบ้านคนละบ้านมาเอาได้อยู่บ่ได้ว่าซั่น ก็ไป ได้ผู้ละหาหน่วยว่าซั่น
ค่ะ
แต่ไปขี่จักรยานหมู่นี้ไป คือยังไป จนนั่นพุ่นละไผก็ไปล่อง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  ไป เบิดบัดเอาให้ บัดเอาให้บัดนี้มันบ่แม่นหาหน่วย บัดเป็น15หน่วย
15หน่วย
เอาใส่ถุงให้15หน่วย
อืม ค่ะ
ได้ไข่แล้วก็ห้อยจักรยานห้อยแฮนจักรยานมาเลย
ค่ะ
มาคือยังลัดดงลัดป่าไปจักได้ผู้บัดนี่ ไปมองนึงไปมองสีมาเขาบัดเทศสะพานข้ามน้ำอยู่ <coughs> เฮ็ดสะพานข้ามน้ำอยู่ เอ้าว่า บางว่าไปมันน้ำคือยังบ่หลายจังซี่ว่าบัดมาคือยังน้ำท่วมจะ เล่ทงว่าไป
ค่ะ
น้ำท่วม จนจูก้องสะพานว่า
อืม
ก็คิดได้ใจอยู่กูสิบ่ได้หาปลาบ่เนาะว่า หาปลาแนวใดเนาะคือ น้ำหลายแท้ว่า มัน เราเป็นคือยัง หมู่บ้านยังไงบุนี่
อืม
มองกัน สะพานนี่ก็ได้
ค่ะ
คิดว่ามันบ่เป็นบ้านคนดอกคิดในใจ
อืม หมู่บ้านผีบ่คะ
คิดว่าพุ่นล่ะ
อืม
มา บัดนี้ คือยัง
หนาวอยู่บ่ยังพื้น เขาอาบน้ำบ่
มาเฮือนหลังนั่นก็
ข่อยบ่ได้อาบ
คือยัง
ข่อยสิต้มน้ำอาบ
มีคนอยู่ว่าสิถามก็บ่พอสิได้ถาม
มันยังมีคือบ่อาบเลยไปวัดเฮ็ดบ่ได้พอ
ค่ะ
ซุมเฮ็ดสะพานย้อนว่าสิถามก็บ่พอสิได้ถามว่าเถอะไป
ค่ะ
เป็นลางๆบ่พอสิได้ถามว่าเถอะไป
อืม ค่ะ
ก็เลยได้ไก่กันไก่กันมา คือยังมาจังไหนพวกเราจำบ่ค่อยได้ปานใดบัดนี้
ฝันซ้ำนี่เนาะ
เออ
ค่ะ คุณพ่อกับฝันบ่ยาวเนาะค่ะ ในรอบนี้จำได้ซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ ขอถามคุณพ่อ บ้านเลขที่ของผู้ใหญ่บ้านหูบ่คุณพ่อ
บ่แล้ว
บ่หูเนาะ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวแอดนี่ไปตามให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ
ค่ะ เลขที่คุณพ่อสิตีจากฝันให้คุณพ่อสิให้ตัวใด
มันก็มีเท่านั้นแหละ15เท่านั้นแหละ เออ
15เป็นไข่ไข่เป็นวงกลมเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ถ้าผู้ใดมากเลข3ตัวก็เอา0ใส่
เท่านั้นแหละ
ค่ะ2ตัวนี่ก็
เออ
15คุณพ่อให้ซ้ำนี่กับบ้านเลขที่เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดไปตามให้ค่ะ
เออ
เป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อตอนรับปีใหม่สุขูสุขคนค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่แล้วฝันเท่านี้เออ
มีซ้ำนี่เนาะ ค่ะ ขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะ
เออ
ในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะพ่ออ้วนฝันสั้นๆเนาะค่ะ ในคลิปแรกในงวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าได้เข้าไปในหมู่บ้าน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหมู่บ้านนั้นอยู่ไสเพิ่นว่าได้ยินเสียงพ่อใหญ่บ้านประกาศเพิ่นว่า แต่ว่าพ่อใหญ่บ้านนี่ฮู้อยู่ว่าเป็นไผเพิ่นว่าค่ะพ่อใหญ่บ้านบ้านเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าค่ะ ประกาศบอกให้ชาวบ้านนี่มาเอาไข่อยู่เฮือนพ่อใหญ่บ้านเด้อเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นประกาศบอกว่าให้มารับไข่คนละ5หน่วยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ แต่พ่ออ้วนนี่ก็ได้เดินทางไปแล้ว พระเอาไข่ให้เพิ่น15หน่วยเพิ่นว่า ในความฝันเนาะค่ะพ่ออ้วนได้รับไข่15หน่วยเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็ได้ ไปเรื่อยๆจักไปไสเพิ่นว่าหูเมื่อเลยเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะฝันบ่ยาวเนาะค่ะ พ่ออ้วนก็เลยให้แนวทางมากก็คือ015เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ0นี่ตีจากไข่ไข่เป็น0อยู่แล้วเพิ่นว่าค่ะ15ก็คือให้มา15หน่วยเพิ่นว่าค่ะ จับ15ใส่เป็น015เลข3ตัวเนาะค่ะ วงกลมให้15เน้นๆเลยค่ะจำนวนไข่ไก่เนาะค่ะ ที่เขาเอาให้พ่ออ้วนเนาะค่ะ15หน่วย15ฟองเนาะค่ะ แล้วก็114นี่เป็นเลข ทะเบียนบ้านผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในบ้านเพิ่นเพิ่นหูจักอยู่เพิ่นว่าค่ะแอดก็ไปตามให้เนาะค่ะบ้านเลขที่114หมู่1เนาะค่ะ114หมู่1เป็น บ้านเลขที่ของผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้ชาวบ้านนี่ไปเอาไข่อยู่เฮือนเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็50เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ในฝันนี่ พ่ออ้วนนี่ฝันว่าเขาประกาศบอกว่าสิให้ไข่คนละ5หน่วยเพิ่นว่าค่ะ หรือว่า5ฟองเนาะค่ะ แต่ว่าให้มา15หน่วยเนาะค่ะ เพิ่นว่า5หน่วยนี่จับมาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ไข่วงกลมจับศูนย์ใส่ เพิ่นว่าเป็น50เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝัน เป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะ ในงวดวันที่ 2 มกราคม 68 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุผู้สุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ กันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ